มื้อนี้สิพามาส้มลูก CY096 ครับบ่าวจิเพิ่นสิพาเบิ่งงัวตัวนี้เอางัวตัวจักเดือนแล้วครับนี่
7 เดือนครับผม
7 เดือน ลูกตัวไหนก็ครับนี่ CY บ่นี่
CY096 ครับ
โอ้ขายบ่ครับนี่ ถ้ามีคนมักนี่ขายอยู่บ่นี่
เอาไปเฮ็ดแม่บอกครับ
โอ้ยเฮ็ดแม่บอกใส่แม่เพิ่นนี่ครับนี่
แม่เพิ่นอยู่หุ่นครับผม
โอ้ผมเด้อพี่น้องแม่เพิ่น แม่เพิ่นก็สิ ลักษณะผอมแม่จักหน่อยครับให้ลูกกินนมครับ แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งลูกเพิ่นครับงามคักตัวนี้ตัวเก่งประจำฟาร์มเพิ่นเลยเด้อครับเพิ่นว่าตัวนี้ ไปเบิ่งบ่าวจีพารีวิว CY096 ครับอู้ดากครับ
เครื่องบดครับ
เครื่องกระดำ CY ครับตัวนี้8 เดือนเพิ่นว่า ย่างหนาครับพี่น้อง หน้าตาเพิ่นเฮ็ดเขาไว้บ่ครับนี่เขามันคือรุ่นนี่
แม่นครับผม
โอ้เขาก็เฮ็ดเรียบร้อย
จี้เขาไว้
จี้เขาไว้ครับ งามๆครับพี่น้อง
โอ้
นี่เบิ่งครับลูก CY พยัก ได้ลูก CY ผสมแพงบ่ครับนี่ ตัวนี้
2,500
2,500พี่น้องโอ้ สมราคาผสมอยู่นี่ครับ นานานาครับ นี่ครับ
โอ้ครับ
สูงนี่สิ ประมาณ130นี่แหละพี่น้อง นี่หน้าตาเพิ่นโอ้งามหลายครับ กินเฟื่องครับช่วงนี้ หน้าแรงมันได้ข่าวว่าเพิ่นปลูกหญ้าไว้บ่ครับนี่
ปลูกอยู่ข้างใต้ครับผม
หญ้าก็ปลูกไว้พร้อมพี่น้องเอ้ย
3 ไร่ครับ
ปลูกหญ้า3 ไร่ เดี๋ยวได้สิพาไปเบิ่งหญ้าเพิ่นลูกตรงไหนลูกตัวไหนครับนี่
SK520
SK520 ไปพาไปเบิ่งลูก SK520 ครับบัดนี้ เบิ่งกันครับ จักเดือนครับตัวนี้
ต้นนี้8 เดือนครับ
8 เดือนโอ้สีพี่น้อง สีนี่ย่างเจ็บแดงคักครับ มันตื่นกล่องครับ โอ้ เนื้อดังดีครับง้อตัวนี้พี่น้องมึงดูล่ะ
เบิ่งไทยครับ
มืดแน่จักหน่อยครับ กล่องมันกลับ โอ้สูสีกันครับ SK520 พอเพิ่นหัวจะตายครับ
ไปเบิ่งอยู่แดด
อายุ11 ปีพอเพิ่น
มาเบิ่งแดดครับ
เดี๋ยวออกไปเบิ่งข้างนอกครับผมมาจีสีภาพไปเบิ่ง โอ้สูสีกันครับพี่น้องเบิ่ง ถ่าย งัว ถ่ายลูกซีไว้อันนี้ ถ่าย SK โอ้ถ่ายงามครับ
โบสถ์คือกันครับ
เครื่องดำ นี่ อึกแดดทั้งแดงครับ คุณนะ งัวเล่าสองตัวนี้ ว่าจะไว้เฮ็ดงัวเอฟว่าสันครับ แดง
โอ้ทั้งสองครับ
สองตัวงัวน้อย งัวตัวนี้ได้ลูกยักตัวแล้วครับนี่
ท้องแรกครับผม
โอ้ทอได้ลูกแรกแล้ว
แม่นครับ
โอ้ใหญ่ครับงัวแม่นี่ก็ได้ หน้าตาดี สูงนี่ประมาณ140กว่า150สิได้อยู่พี่น้อง
แม่นครับผม
ยังยืนใกล้ๆเบิ่งเพิ่น
เพียงข้อครับ
โอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ใหญ่คักอีหลีตัวนี้ ใส่ลูกเพิ่นก็
ลูกเป็นตัวผู้ครับผม
เบิ่งลูกเพิ่นครับ ลูกตัวใดกว่านี่ โอ
ลูกฮุตตันค้รับผม
ลูกฮุตตัน999ครับพี่น้อง อายุเท่าไหร่ครับนี่ตัวนี้
1 เดือนกว่าครับ
โอ้1 เดือนครับ ลูกฮุตตัน สีเป็นแฟนซีนะจักหน่อยครับ หนังดีตัวนี้ลูกคนก็ได้ นะครับมักหยอก ตัวนี้ลูกตัวใดครับนี่
ตัวนี้ สมโตบ่ครับผม
สมตัว ตัวแม่บ่นี่
แม่นครับผม
โอ้จักเดือนครับนี่
ตัวนี้2 เดือนกว่าครับ
โอ้ตัวนี้ก็2 เดือนพี่น้อง ลูกงัวเล่าพุ่นนะ พุ่นนะโค้มกันกำลังดื้อครับใส่ก็แม่เพิ่น
แม่เพิ่นตัวนี้ครับผม
โอ้นี่แม่ครับแม่ตัว แดงๆว่า2 เดือนนะครับนี่ แม่ก็ใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ มีแต่งัวแม่อยู่นี่ครับ นี่ ลูกเพิ่นกินนมจอยแหน่น้อย บ่มีหญ้าล่อหญ้าเพิ่นว่า นี่ก็เป็นหมองเครื่องปั๊มน้ำนะครับ ไปเบิ่งตัวพุ่นครับพุ่นได้ข่าวว่าตัวนี้ตัวเก่งเพิ่นอีกตัวหนึ่งเนี่ยครับ ท้องจักเดือนก็ครับตัวนี้
ท้อง5 เดือนครับผม
5 เดือนท้องยังนี่
ท้องพริกแดงครับผม
โอ้พริกแดงครับ5 เดือน โอ้ใหญ่ๆพี่น้องตัวนี้ก็ได้ครับโอ้หน้าตา
ตัวนี้หูครับผม
สูงเกือบซ้ำคนหมดแล้วครับพี่น้อง ตัวนะ เงินมืด ถ่ายงามครับพี่น้องงวดตัวนี้ เอฟ
ท้อง5 เดือนแล้ว
อง5 เดือนตรวจท้องเรียบร้อยป่ะครับนี่
แม่นครับผม
หมอตรวจท้องเศร้าเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ ทากินน่องได้เลย ยอดครับ ตัวนี้ได้ครับนี่ ท้องเราบ่ตัวนี้
ตัวนี้ท้อง KF31 ครับผม
โอ้ มีท้อง KF31 พร้อมแม่จักหน่อยครับ
ลูกอยู่นั่น
แม่ตัวใดก่อนนี่
แม่น้องกะทิลูก Sk520 ครับ
แม่น้องกะทิ ลูก Sk520 ไว้ครับ
แต่ว่าในท้องนี่ท้อง S ท้อง KF31 ครับผม
KF31 ครับโอ้ มันให้ลูกงามเนาะงัวตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
ใหญ่คือกันพี่น้องตัวนี้ก็ได้ เพิ่นจะพร้อมแม่จังหน่อย
ลูกกินนม
ตัวในคอก ไปแล้ว ตัวนี้คอกก็ได้พี่น้องนี่
ตัวนี้ลูกที่ว่าเอกครับ
ลูกซีไว้ครับ หัวหล่นครับตัวนี้
หัวหล่นแต่กำเนิด
โอ้หน้าตามนะ
เอามาใหม่ครับ
โอ้เป็นน้ำเขาไหมครับตัวนี้ หล่นแต่เกิดครับ โอ้งามเหมือนกันครับ เนื้อหนังมันครับ ซี่ไหวครับตัวนี้พ่อพันธุ์ดังครับโชคในฤทธิ์ฟาร์ม พ่อเพิ่น นี่ งามงามครับ ยังมีอีกอยู่ครับพี่น้องผมอีกสองตัว มันสิพาไปเบิ่ง ตัวนั้นสมแล้วป่ะครับนั่น
สมแล้วครับผม
นั่นก็สมแล้ว
สม KF68 ครับ
สม KF68 เพิ่นว่า ผ่านจักรอบแล้วครับนี่
เมื่อนั้นสีเขา3แล้วครับ3 เดือนแล้วครับ
โอ้ตัวนี้3 เดือน โอ้ตัวนี้หั่งหนาพี่น้อง ตัวนะ ใหญ่ตัวนี้ครับ ใหญ่คือกันเนื้อหนัง ของ KF68 จะเข้า3 เดือนรอตรวจท้องพี่น้อง แดง หน้าตาก็งามครับแข้งขาใหญ่ตัวนี้
ตัว31บ่ไหน
ตัวนั้น31บ่ ไปเบิ่ง
แดงครับเครื่องโบด
โอ้งามงามครับงวดตัวนี้ก็ได้เบิ่งถ่ายพี่น้อง คาดว่าน่าจะติดรอดตรวจท้องครับ
เครื่องโบดครับ
ดำเหมือนกัน พ่อหมอตรวจท้อง ไปเบิ่งแม่ตัวนี้ปะนี้ครับ ตัวนี้แม่ตัว CY096 แม่นบ่ครับ
ครับในท้อง KF31
นี่ก็ สมแล้วคือกัน KF31 ว่าซั่น ให้ลูกแดงตลอดครับแม่นี่ แม่พร้อม ให้ลูกตัวเมียทั้งนั้น
เอ้ยเพิ่นปล่อยไป แล้วครับยังแต่น้อง
เฮ้ยก็ขายแล้วน้องมัน ตัวบักซี่ไว้นั่นแหละครับพี่น้อง
แม่นครับ
ให้ลูกแม่สู้ตัวตัวนี้ ออกตัวไหนก็แม่ออกตัวไหนก็แม่ครับเพิ่นเก็บเป็น เอาแม่บอกเพิ่นอาศัยว่าได้ลูกตัวแม่ครับ นี่นะครับฟาร์มเพิ่นอยู่ทงหน้าครับ ฟาร์มน้อยๆบ่ใหญ่ปานใด
ไหน
นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหญ้าเพิ่นเพิ่นปลูกหญ้าไว้3 ไร่เพิ่นว่าครับ ไว้จากซื้อหญ้าก็ขายคือกันครับเพิ่นว่า สิพาไปเบิ่งหญ้าเพิ่นกันบัดนี้ ดูบักหุดตันหน้าตามันคือดีเลย
ป้ายประจำฟาร์มเลย ไป
เบิ่งเด้อครับนี่เบิ่งคนมีป้ายประจำฟาร์มเพิ่นพอเพิ่นว่า มีแสนล้านหรือจะเท่าแสนสุขนะพี่น้อง นี่แหละเขาว่า ใส่ใจได้แต่มองใส่มองนี่ครับนี่เบิ่ง นี่ มีสร้อยคอทองคำเส้นใหญ่ๆบ่มีใส่คือเพิ่นดอกเพิ่นว่า บ่าวจีเพิ่นว่า มีแต่เสือกง้อดำๆแล้วว่าได้จับเศร้าจับแรงเด้อครับพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ให้เพิ่นว่าใส่ส่งขาดๆจะว่าแต่เฮาบ้านนอกเพิ่นว่า เบิ่งเพิ่นเลี้ยงง้อตัวละ 40,000 50,000หมู่ครับตัวน้อยๆก็ได้ เอามาเบิ่งเอาครับไผมักง้ออยู่นี่เพิ่นว่า เปิดขายคือกันครับ ง้อหลายครับอยู่นี่เป็น10แม่พุ่นละ เดี๋ยวครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหญ้าเพิ่นครับบัดนี้